แว่นวันนี้จะมาทำเมนูอะไร
วันนี้จะทำคลาสสิกของอาหารอิตาเลีย penne all'arrabbiata
อืมเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำมันมะกอกอ่ะ แล้วก็พาสต้า
อืม
เป็น penne สุกสิบเอ็ดนาที
อ๋อต้องสุกสิบเอ็ดนาที
แล้วก็เกลือเม็ดใหญ่ที่ใส่ในน้ำอ่ะ
อืม อืมอืม
ที่จะต้มพาสต้า แล้วก็มะเขือเทศอ่ะ
อืม อืม
มะเขือเทศสดอ่ะ แล้วก็มะเขือเทศน่ะ ที่อยู่ในกระป๋องอ่ะ
เป็นซอสมะเขือเทศเหรอ
อืม แล้วก็กระเทียมอ่ะ พริกแห้งอ่ะ กับพริกสดอ่ะ
อืมอย่างละสองเม็ด
อืมยาสองเม็ดนะ
พริกแห้งสองเม็ด
อืม
อ๋อแล้วก็พริกสดอีกสองเม็ด
Penne all'arrabbiata
อ่ะ เป็นเนรเบียตา
แปลว่าอะไร
เป็นเอ่อพาสต้า โมโหเนี่ย
อืมพาสต้าโมโหใช่
<laughs> แปลออกมาเป็นภาษาไทยบอกพาสต้าโมโห
อืม
อันดับแรกก็ทำอะไร
ก็หั่นกระเทียมอ่ะ
อืมต้องสับให้ละเอียดใช่ไหม
ที่ฉันชอบกระเทียมอ่ะ
อืมก็ชอบกระเทียมเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็พริกล่ะ ตอนไหน
แบบนี้แหละ
อืม โอเค นี่พริก พริกเอามาจากเมืองไทยนะอืมไม่ค่อยสดแล้วเนาะ
อืม คิดว่าจะเผ็ดมากไปนะ
อย่าให้โดนมือมากนะเดี๋ยวจะแสบนะ อันนี้เป็นพริกแห้ง อืม แสบแน่ๆ <laughs> อ่าก็
โอ้คิดว่าจะเผ็ดมากไปนะ
อืม
คุณจะกินด้วยนะวันเนี้ย
นิดนึง
เอ้นิดนึงนิดนึงทุกครั้งนิดนึงนิดนึง
เอ๊ะจะจะมีซุปมะเขือกินเนี่ย
น้ำมันโอลิว่า
บอกปริมาณด้วยพ่อครัวน่ะ
คุณภาพดีนะเออ
หวงสูตรจริงๆเลย
ก็ดูอันนี้นะเห็นไหม
อืมคนทางบ้านก็ มองไม่ออกว่าเท่าไหร่เนาะ จะได้ทำตามด้วยไง จะอร่อยจริงไหมสูตรของพ่อครัวแว่นเนี่ย
อร่อยแต่เผ็ดมากไป
อืม นี่ก็อันนี้คืออะไรอะมะเขือเทศอ๋อใส่พร้อมกันเลยเหรอ
มะเขือเทศนะ อืม
ไงทำมาทำแมงหน่อยเลย <laughs> เป็นหัวหน้าใหญ่แล้วเร็วเข้าอืม เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ใช้อันใหญ่เลยเหรอ
พยายามใหญ่เลย
อืมเรียนทันใจนะอ่ะ
ทำแบบนี้มองนะ มันจะสุกเร็วกว่า
อืม เอ๊ะ ผัดนานแค่ไหนอ่ะบอกด้วยสิ
หืม
ผัดนานแค่ไหน
ก็ประมาณห้านาทีนะ
โอ้ อ่ะ
ใส่เกลือในน้ำอ่ะ
พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือใช่ไหม
อืม
เราจะต้มพาสต้าใช่ไหม
เราจะต้มพาสต้าประมาณแปดนาทีนะแล้วก็อีกสามนาทีมามาผัดที่นี่
อ๋อเอามาผัดอืมอืม แล้วก็ต้องชั่งด้วยนะเห็นนี่
บอกว่าพาสต้ามันจะเข้ากันกับซูโก
อืม
จะอร่อย
อืม อ่ะชั่งพาสต้าไหม ต้องชั่งไหมพาสต้า
สั่งสิ เห็นไหม
เท่าไหร่
สองคนอ่ะคุณจะกินเยอะไหม
หนอ ไม่เยอะ
อืมอันนี้ก็พอแล้ว
เท่าไหร่นะ
อันนี้กินเยอะ ร้อย สิบห้า
ร้อยสิบห้าโอเค ต้องให้เละสุกจนเละเลยเหรอ
อืม อืม ตรงนี้จะตรงนี้จะใส่ซอสมะเขือเทศนะ
ทำให้เป็นซูโก้เป็น อ๋อ
แต่กลัวว่ามันจะสกปรกหมดเลยตรงนี้
อืม
มันมันกระเด็นนะ
อืม ใส่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ใส่นะ
อืม ใส่เลย
ตอนนี้เอาพาสต้ามาใส่นะ
อ่าตั้งนาฬิกาด้วย อืมต้มพาสต้ากี่นาทีแปดนาทีใช่ไหมอืม
แปดนาที
เราไม่มีครัวใหญ่ๆเนาะ เรามีครัวที่มันเล็กมากไป
ตัวนี้เอาเกลือมาใส่นะ ไปทีละนิดทีละน้อย
อืม
แล้วก็จะชิมนะ แล้วก็จะชิมนะ เผ็ดมากๆถ้ามะเขือเทศนะมันเปรี้ยวมากไปนะก็เอาน้ำตาลทรายนะ
อืม น้ำตาลทราย
อืมใส่นิดเดียว
อืมเพิ่งรู้นะเนี่ยไอ อาหารอิตาลีก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยเหมือนกันเหรอ
สีถ้ามะเขือเทศนะมันเปรี้ยวมากไปนะ
อ๋อมันตัดเปรี้ยวใช่ไหมอืมอืมอืม
อืม
อันนี้เอาทำจนเคี่ยวจนมันเป็น ซอสเป็นเป็นซุโก้ใช่ไหม
อืม
ชิมอีกแล้ว <laughs> เผ็ดไหม อ่า
โอ้ยใส่พริกเยอะ พาสต้าต้มแปดนาทีแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ เอามาใส่ในซุป
อืมสีน่ากินเนาะแดงเชียว อืมใส่น้ำเข้าไป สามนาทีใช่ไหมเนี่ย
สี
อืมสี อ่าอ่าอ่า อืมแสดงว่าทำบ่อยนะเนี่ยนะ เป็นเชฟได้แล้ว
เอ้ยเมียไม่อยู่อ่ะก็ต้องทำอาหารเองอ่ะ
อ่าเมียไม่อยู่เมียอยู่ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกอันเนี้ย <laughs> เมนูนี้ฉันยังไม่เคยทำนะเนี่ย คาโบนาร่าซีเคยนะ
วันนี้ส่วนมากอ่ะคนอิตาลีภาคใต้ก็กินนะ
คนเอ่ออิตาลีภาคใต้ชอบกินเผ็ดเนาะ
อืม
ชอบอาหารรสเผ็ดเหมือนภาคใต้ที่เมืองไทยนะก็ อืมหรือว่าเป็นเพราะใกล้อยู่ใกล้ทะเลนะ เป็นเพราะอะไรเขาถึงชอบทานเผ็ด
เนาะ ฉันคิดว่ามันเกี่ยวกับอากาศร้อนนะฉันสังเกตว่าประเทศที่ร้อนนะมันกินเผ็ดนะดูเมืองไทยนะเม็กซิโกด้วยเม็กซิโกก็กินเผ็ดนะ
อืม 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 อืมอืมอืม เออภาคใต้ที่นี่ก็ อืมอากาศดีเนาะไม่ไม่หนาวมากใช่ไหม
อืม
จะเติมน้ำด้วย ถ้าน้ำแห้งก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเป็นน้ำต้มพาสต้าใช่ไหม
อืม
พ่อครัวไม่ยอมอธิบายเลยหวงสูตรป่ะเนี่ย หวงสูตรหรือว่านึกไม่ออกก็ไม่รู้นะ หรือว่า
หรือว่า
<laughs> หรือว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใกล้ๆยังเนี่ย
รายการแล้ว
หอมหอมแบบน้ำลายไหลเลยเนี่ย อืม
เสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟใช่ไหม
อืม ไม่คุ้นๆอ่ะพอไหม
โอ้เยอะนะ
โหจะกินอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้เดียวก็ชิมนะอันนี้กินฉันจะกินข้าวกับซุปมะเขือ โอเค ชิม แล้วก็ อ่าต่อไปพี่จะชิมนะ
อันนี้ก็เสียดายนะ
อืม อืมเล็มทุกอย่างนะ
ทำแบบนี้
อืมมันเด็กเนาะ โอ้โหทำสะอาดดีดีอ่ะอ่ะทำทำฉันจะได้ไม่ได้ค่อย <laughs> ล้าง
อืม
เช็ดออกยากเนี่ยเล็มไม่หมด <laughs> ทำเองกินเองอ่า
ชิมไหม
อืม อร่อยถูกปากคนไทยเผ็ดดี แต่ออกจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะ มันต้องมีรสเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหม
มันเผ็ดมากไป
เผ็ดใช่ไหม <laughs> ตัวนี้จะระเบียตัว
เผ็ดมากไป
จะโมโหใช่ไหม
ไม่รู้จะไหวนะ
เอ๊ะ <laughs> ถ้าไม่ใส่พริกเยอะก็ไม่สมกับชื่ออาหารใช่ไหมเมนูนี้คือต้องเผ็ดใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันเผ็ดมากไป
อืมพริกสีลูกก็เผ็ดอยู่นะ ดีที่เป็นวันหยุดนะ เป็นยังไง แซ่บไหม
อร่อย
แซ่บอีหลีไหม
แซ่บ
แล้วก็แสบใช่ไหม
อืม
แซ่บแล้วก็แสบใช่ไหมที่เนี่ย
อืม สองอย่างเลย แซ่บกับแซ่บ
<laughs> มันมันจะทำบ่อยไม่ได้นะเนี่ยนะ พี่พี่กินเยอะไม่ได้ฉันนะมันไม่เป็นไร โอเค กินให้อร่อยนะขอให้เจริญอาหารนะร้อนนะ กินขนมปังอีกแล้ว
เผ็ด
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ